เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม XiaoPhet นะครับ ก็จากที่เราได้ทำการเล่นมากัน EP ที่ 3 แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะก็เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยนะครับ ก็เราชื่อว่าเสี่ยวเพชร XiaoPhet นะครับ ก็สำหรับช่องนี้เนาะชื่อว่าเสี่ยวนะครับ เสี่ยวเนี่ยเป็นภาษาจีนนะ XiaoPhet นะครับ ก็ชื่อผมชื่อเพชรเนาะโอเคเราเปิดมาแล้วครับ ก็เราได้ทำการมาแลก Emerald นะครับ หลังจากที่เราเก็บอ้อย นะก็คือ มันโตมาเยอะนะครับ ผมก็เลยทำการเก็บอ้อยนะแล้วก็มาตัดไม้เพิ่มนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม้เราเนี่ยมันร่อยหรอนะครับ ซึ่งผมตัดไปหลายต้นมากนะครับ ก็จะเห็นได้อย่างนี้เลยเนาะผมก็ตัดคือแบบเยอะนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยให้มันอยู่แถวๆนี้เดียวกันหมดเลยนะ เพราะว่าเวลาตัดเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกลนะครับ โอเคก็หลังจากที่ผมทำฟาร์มอ้อยไว้ครั้งที่แล้วเนาะผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องทำฟาร์มวัวเพิ่มนะ เพราะว่าเรา ทั้งสารอาหารที่มันได้เนี่ยมันได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่เราต้องใช้คือ หนังวัวนะครับ ใช่หนังนะครับ เราต้องใช้หนัง ใช่ ทีนี้ผมก็เลยทำการเริ่มที่สร้างคอกก่อนนะครับ ซึ่งคอกอันนี้นะผมเอาโมเดลมาจาก ตัวฟาร์มอ้อยนะครับ ก็ ด้วยที่ความคิดอันประเสริฐผมก็เลยสร้างประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอา slab เนี่ยมาปูไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วยรั้วนะที่ผมตามที่คิดไว้นะ เพื่อความแตกต่าง ใช่ผมก็เลยปูมานะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะต้องสูงกว่านี้นะ เพราะเนื่องจากเราต้องทำ หลังคานะครับ พอมันสูงอย่างนี้แล้วผมก็เลยมีความคิดแล่นในหัวว่าไหนๆวัวมันก็กินแบบข้าวแล้วใช่ไหมเราก็เอาข้าวไปปลูกข้างบนเลยนะ เวลาเราเก็บเราก็เก็บเห็นเหลืองๆอย่างนี้นะ โอเคผมก็ทุบผมก็เอาเชือกที่ผมผูกวัวเอาไว้ข้างนอกนะครับ มาไว้ข้างในแทนนะ ก็ ผมก็เล็งให้มันถึงจุดตรงกลางนะแต่ว่าเหมือนว่าผมปรับผิดไปนิดนึงเนาะก็อันนี้ผมก็วางโครงสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะผมก็เหลือแค่ทำให้มันเสร็จนะครับผมก็วางไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราตัดต้นไม้มาเยอะๆนะครับ ตอนนั้นเนาะ ผมก็ค่อยๆวางไปเรื่อยๆนะครับแหมทำ คอกวัวนะครับ ก็ นะ ก็ทำเรื่อยๆนะครับ นี่ผมว่าวางแบบนี้ไปเลยนะครับ แบบเป็นบล็อกข้างบนนะครับ เพราะเนื่องจาก เราจะทำเป็น2ชั้นเนาะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันแบบ จะทำเป็นฟาร์มข้าวนะครับ ประมาณนี้ ส่วนความ sugar cane ก็เอาเป็นแบบ manual นะครับก็เอาไว้อย่างนั้นก่อนนี่ครับเริ่มแรกมาผมก็แบบเฮ้ยเอา slab แทนดีไหมว่าไม่เอาดีกว่านะครับ เพราะว่า มันจะเหมือนไป มันจะเหมือนกับฟาร์ม sugar cane นะครับ แล้วก็ มันมองไม่เห็นด้วยนะครับ ว่าวัวมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ มันดูไม่ค่อยสะดวกนะครับ ผมก็เลยใช้รั้วแทนนะครับ ใช้รั้วแทน ใช่ แล้ววัวอะไรพวกนี้มันก็ออกไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ใช้รั้วดีกว่านะครับ แล้วผมก็วางรั้วๆไปนะครับ มันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะ ผมก็ทุบออกอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมจะต้องทำหลังคานะครับ ตอนแรกไม่คิดว่าจะทำหลังคานะ แต่ว่าพอมันมี พายุหรือว่าหิมะตกอย่างเงี้ยนะ มันคือแบบ ลงพื้นหญ้า มันไม่เป็นหญ้านะครับ มันจะเป็น หิมะแทนนะครับ แล้วผมไม่ค่อยชอบนะ ผมก็เลยต้องทำการปิดข้างบนด้วยสแลบนะ ผมก็ปิดข้างบนด้วยสแลบ เพราะว่าเราจะใช้บล็อกได้น้อยนะ ใช้บล็อกที่น้อยนะครับ เราไม่ต้องใช้บล็อกเยอะ นั่นเองนะครับ ก็ใช้แบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ปูไปนะ อันนี้คือผมวาง ปูมาประมาณ2นะครับ ใช่ พอให้มันมี สเปซกันบ้างนะครับ โดยการที่แบบสลับไปสลับมา layer อะไรอย่างงี้เนาะ ผมก็ ทำ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็น วงกลมแหละนะ มันเหมือนจะเป็นวงกลมนะครับ ก็ดูให้เป็นวงกลมนะครับ จะได้ Minecraft ผมจะได้ไม่เหลี่ยมบ้างนะครับ ก็โอเค ก็ สำหรับ EP นี้ก็ทำการสร้างฟาร์มวัวนะครับ ก็เน้นฟาร์มเลยนะครับ สำหรับ 2 EP นี้ก็คือเน้นสร้างฟาร์มอะไรให้มันสะดวกสบายนะ ตอนนี้ก็คือปูมาชั้นในละ แต่ก็จริงๆมันนานมากเลยนะครับ ผมอัดเนี่ยคือคลิปหนึ่งเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเลยนะ ผมก็เล่นมาชั่วโมงกว่าเลยนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ผมทำเป็น generator นะครับ เป็น gen แบบไอ้นี่นะ cobblestone นะครับ ผมก็เลยเอาไอ้นี่ เอา obsidian ไปอุดนะครับ แต่พอผมขุดได้สักพักมันกระเด็นออกนะครับ ผมก็เลย ไปเอา dropper มาแทนนะครับ แล้วก็ฟาร์มหินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ โอเค ก็หลังจากที่หินพอแล้วนะ เราก็มาปิดกันนะครับ เรามาปิดจบงานตรงนี้นะครับ ผมก็นี่มันก็ได้เป็นวงกลมพอดีนะ นี่ไง เห็นปะ ว่ามันแบบคิดว่าพอดีเป๊ะนะครับ ผมก็เลยเอาไม้เนี่ยมาวางไว้ตรงกลางนะ แล้วก็ เอาไฟเนี่ยวางไว้รอบๆนะครับ เพื่อความสว่างนะครับ แล้วก็ความสวยงามหรือเปล่า อาจจะสวยสำหรับผมหรือคนอื่นไม่สวยไม่รู้นะ ผมก็ทุบและเชือกมันลอยได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ย โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เรา ทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะ เราก็มาทำรั้วปิดกั้นนะครับ ไม่ให้มันออกกัน นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ขนแกะนะครับ เป็นพรมวางไว้ข้างบนเนาะ เราก็สามารถกระโดดได้อย่างนี้เลย โอเค ก็เมื่อกี้ผมให้อาหารวัวไปนะครับ ใช่ เพื่อให้มัน เติบโต โอเค มาทีนี้เราก็มาถึง part ของข้างบนกันแล้วนะครับ ในการทำ ฟาร์มข้าวข้างบนนะครับ ก็ นี่ผมก็ กะระยะเลยนะครับ ซึ่งในความรู้ตอนนั้นคือผมมีแค่ว่า น้ำเนี่ยส่งผลให้ เราสามารถปลูกได้5บล็อกนะครับ แต่จริงๆมันคือ4บล็อกนะ ผมก็วางๆเกินๆไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็พยายามคำนวณให้ดีนะ ผมก็พั่วเลยนะครับ เพื่อดูระยะ เพราะว่าผม ไม่มั่นใจ นะว่าระยะมันประมาณไหนนะครับ ผมก็ มันก็เป็นวงกลมนะครับ เป็นระยะวงกลม อยู่นะ ผมก็เลย มาฟาร์มดินเพิ่มนะ เพราะว่าดินมันไม่พอนะครับ ผมก็ฟาร์มดินกันต่อ แล้วก็ใบปูนะครับ ก็ ผมก็เริ่มปูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ หารัศมีแบบตรงอันไหนตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สุดท้ายก็ออกมาโอเคนะ วันนี้ผมก็พั่วไปเลยนะครับ ผมแบบจะได้รู้ว่าด้านข้างเนี่ยมันถึงไม่ถึงนะครับ ถ้ามันถึงก็โอเคนะ แต่ถ้ามันไม่ถึงก็ไม่เป็นไร สรุปว่าผมพั่วด้านข้างเนี่ยมันถึงนะครับ แต่ว่าตรงนั้นมันไม่ถึงนะ ผมก็ บวกมาเพิ่มอย่างนี้นะ ผมก็ทำขอบๆตรงนี้มาเพิ่มเนาะ แล้วก็เว้นข้างนอกไว้3หรือ2วะ ผมจำไม่ได้3นะครับ แล้วก็อุดๆมาจน เต็มนะครับ แล้วก็มันสามารถใช้ได้ทุกพื้นที่เนาะ เท่ากับว่าที่ผมทำมาก็คือไม่เสียเปล่านะ มันวางได้เต็มเลยนะครับ ใช่ ตอนนี้ก็คือพั่วอย่างเดียวนะครับ พั่วให้มัน เราสามารถวางตัวผัก ข้าวนะครับ ใช่ วางข้าวได้ข้างบนนี้นะ แล้วก็ พั่วๆๆไป ทีนี้เราก็ มาตกแต่งข้างบนหน่อยนะครับ โดยการเอาหินเนี่ยมาเป็น layer ข้างบนนะ เพราะว่าด้านล่างเป็นไม้ละ แล้วก็เอามาใส่ด้านข้างนะครับ เฉพาะด้านข้างนี้ผมก็วาง ไปนะครับ แล้วก็ ก็แค่นั้นก็วางนะครับ ก็หลังจากที่เราฟาร์มหินมาสักพักนึงแล้วผมก็วางไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็วางนะครับ <chuckles> ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรนะครับ ก็วางไปเรื่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็หลังจากที่ผมวาง ขอบเสร็จนะ ผมก็มาที่แพนนะครับ มาที่ทุ่งหญ้านะ ผมก็มาทุบ หาแบบเศษ ซีดนะครับ เศษข้าว เศษเมล็ดข้าวอะไรอย่างนี้นะ เพื่อเอาไป ปลูกให้มันเต็มนะครับ มาเวลาออกผลออกดอกอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ มาเยอะๆนะครับ แล้วก็ ใช้ได้นะครับในการเลี้ยงวัวเป็นฝูงนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือวัวมันมีแค่2ตัวนะ มันก็ ปลูกนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับ แต่ถ้าผมคิดว่านานๆไปมันไม่พอนะ ผมก็เลยมาเอาข้าวให้กับ น้องวัวแพร่พันธุ์เพิ่มนะครับ นี่ แล้วก็ในกรงก็มีประมาณ 2-3 ตัวนะ แต่ว่ามันไม่รักนะครับ เท่ากับว่าผมให้ไปฟรีนะตัวหนึ่ง โอเค เรามาเก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็คือข้าวมันก็ยังไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับ EP นี้ก็นะ ก็มาทำฟาร์มวัวไปก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์นะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ เราก็มาปลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถามว่าลำบากไหมก็ลำบากอยู่นะ เพราะว่า sugar cane เราก็ไม่ได้ไปเก็บเลยนะ คือมันต้องแบ่งกันไปเก็บนะครับ เพราะว่าผมเล่นคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะ ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ใช่ แล้วก็ปลูกข้าวอะไรเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะไปทำฟาร์มเหล็กกันต่อนะสำหรับ EP หน้า โอเค ก็สรุปบทวันนี้นะครับ ก็คือทำฟาร์มวัวเนาะ ทำเล้าวัวกับทำฟาร์มข้าวข้างบนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ EP นี้ก็ EP ที่ 3 ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ XiaoPhet ด้วยนะครับ ก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย